อ่ะ
รอ <laughs> ผมจะพูดอะไรผมจะอ่านคอมเมนต์อยู่มีคอมเมนต์เข้ามามากมายนะครับแล้วใครอยากจะทายอยากส่งข้อความอะไรมาก็ส่งได้นะครับตอนนี้เราจะไปดู
ไปสกู๊ปสกู๊ป
Scoop กัน ชมเลยครับ
ปฏิบัติการไดนาโมคือปฏิบัติการที่ผู้นำอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่าง 1940 จัดขึ้นมาเพื่อพาทหารอังกฤษและทหารฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยกันกว่า 400,000 ชีวิตหนีออกจากวงล้อมของทหารเยอรมันและกลับมายังแผ่นดินอังกฤษ ภาพของทหารเกือบ 400,000 ชีวิตที่รอดมาจากความช่วยเหลืออยู่บริเวณตอนเหนือของฝรั่งเศสณเมืองที่เรียกกันว่า Dunkirk อย่างที่ประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้นั่นแหละครับว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติการลี้ภัยครั้งนี้บางส่วนเสียชีวิตบนชายหาดหลายชีวิตจบลงไปกับเรือที่จมลงระหว่างทางแต่ท้ายที่สุดแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากเรือเล็กของประชาชนชาวอังกฤษที่เดินทางมากว่า 75 กิโลเมตรมาเพื่อช่วยเหลือทหารซึ่งติดอยู่ใน Dunkirk สามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นได้ครับ 300,000 กว่าชีวิตรอดจากปาฏิหาริย์ครั้งนั้นครับและมันถูกขนานนามว่า Dunkirk Spirit Little Boat of Dunkirk ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แทบจะไร้ความหวังครับและเรื่องราวนี่แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Christopher Nolan ในภาพยนตร์เรื่อง Dunkirk หนังที่สร้างขึ้นโดยบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงเมื่อกว่า 80 ปีที่แล้วนะครับ Christopher Nolan ผู้กำกับให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าเจ้าตัวเลือกจะเล่าเหตุการณ์ใน Dunkirk โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันครับทั้งบริเวณชายหาด ในทะเล และบนท้องฟ้า นั่นคือส่วนของลีลาในการเล่าเรื่องกับโครงสร้างหลักของเรื่องราวใน Dunkirk ที่ Christopher Nolan เขียนขึ้นมาครับแต่ใน Dunkirk สำหรับผู้กำกับคนนี้รายละเอียดนั้นไม่ได้มีเท่านี้แน่นอนครับ เริ่มจากเรื่องของแรงบันดาลใจก่อนนะครับ มีบทสัมภาษณ์บันทึกเอาไว้ครับว่านอกจากหนังเรื่องนี้จะบันดาลใจมาจากเหตุการณ์จริงแล้วในขณะที่ Christopher Nolan เตรียมงานก่อนการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dunkirk เขาศึกษาหนัง silent film หรือว่าหนังเงียบครับหนังที่ฉายอยู่ในช่วงยุค 1900 จนถึง 1936 หลายต่อหลายเรื่องครับเช่น Intolerance ของผู้กำกับ D.W. Griffith จากปี 1916 Sunrise A Song of Two Humans จากปี 1927 รวมถึงงานอีกหลายๆเรื่องครับของผู้กำกับชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับโรเบิร์ต เบรตสัน เพราะงานหนังเงียบเหล่านี้คือแรงบันดาลใจสำคัญในลีลาที่โนแลนใช้ในการเล่าเรื่อง Dunkirk ครับโดยเฉพาะในฉากที่มีตัวประกอบจำนวนมาก ตัวของ Christopher Nolan เองนะครับต้องการให้ Dunkirk มีลีลาในการเล่าเรื่องออกมาแบบหนังเงียบครับที่เน้นบรรยากาศและความรู้สึกของตัวละครนั่นทำให้หนังสงครามของ Christopher Nolan เรื่องนี้มีบทพูดน้อยมากๆครับซึ่งสามารถเปรียบเทียบอย่างเป็นรูปธรรมได้ด้วยการดูที่ความหนาของบทภาพยนตร์ครับ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับงานเก่าๆแล้ว Interstellar มีความหนาประมาณ157หน้า Inception 147 หน้า หรือ The Dark Knight มีความยาวกว่า 167 หน้า แต่สำหรับ Dunkirk ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเรื่องนี้ของ Christopher Nolan มีบทเพียงแค่ 76 หน้าเท่านั้นครับ และชัดเจนไปกว่านั้นนะครับมีการระบุรายละเอียดเอาไว้นะครับว่าอย่างตัวละครของทอมฮาร์ดี้เองเขามีบทพูดใน Dunkirk ไม่เกิน 10 บรรทัดครับนี่แหละครับเรื่องราวของบรรยากาศใน Dunkirk จาก Christopher Nolan นอกจากเรื่องของการเลือกเอาบรรยากาศหนังเงียบมาใช้ใน Dunkirk แล้วนะครับการทำงานของ Christopher Nolan ในหนังเรื่องนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายๆเรื่องครับเริ่มจาก เพื่อให้นักแสดงเข้าถึงบทบาทและรู้สึกถึงอารมณ์ของตัวละครณขณะนั้นได้มากที่สุด Christopher Nolan ต้องการให้พวกเขาอยู่ในบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นี่คือแนวคิดหลักที่โนแลนยึดถือในการทำงานมาตลอดนะครับฉะนั้นแล้ว ทั้งเรือทั้งเครื่องบิน ที่เราได้เห็นใน Dunkirk ส่วนมากเกือบทั้งหมดไม่ใช่ภาพที่ถูกเขียนขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ Christopher Nolan ใช้ของจริงล้วนๆครับ เรียกว่าใช้เรือในหนังเรื่องนี้รวมๆแล้วกว่า 60 ลำครับที่ถูกนำมาเข้าฉากในเรื่อง Dunkirk ส่วนในเรื่องของนักแสดงสมทบตามที่ประวัติศาสตร์ระบุเอาไว้นะครับว่าเหตุการณ์ที่ Dunkirk มีทหารกว่า 400,000 นายครับติดอยู่บนชายหาดซึ่งในการถ่ายทำ Christopher Nolan เองใช้งานนักแสดงสมทบนะครับมากมายถึงประมาณ 1,500 คนเพื่อมาเข้าฉากฉากนี้ครับใช่ครับ 1,500 เนี่ยเยอะแต่ถ้าเทียบกับ 400,000 แล้วก็ต่างกันเยอะครับทางออกของ Christopher Nolan แกไม่ได้พึ่งพาคอมพิวเตอร์กราฟิก 100% เหมือนหนังเรื่องอื่นๆนะครับแต่ อย่างที่เห็นครับโนแลนให้ทีม prop ครับตัดกระดาษขึ้นมาเป็นรูปคนครับให้มีขนาดใกล้เคียงกับนักแสดงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนำมันไปวางแทรกไว้ระหว่างนักแสดงที่เข้าฉากฉากนี้ครับนี่แหละครับวิธีเพิ่มจำนวนทหารบนชายหาดของ Christopher Nolan และทั้งเรื่องของการถ่ายทำนะครับรวมทั้งเรื่องของการปฏิเสธในการพึ่งพาคอมพิวเตอร์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้มันไม่ใช่เรื่องของอีโก้ของผู้กำกับนะครับเหตุผลหลักมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่ากว่า 70% ของ Dunkirk แกถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX ครับ แล้วอย่างที่รู้ครับกล้องประเภทนี้มันเก็บรายละเอียดได้มากมายมหาศาลจริงๆครับฉะนั้นสำหรับ Christopher Nolan เขาไม่ได้ต้องการให้ผู้ชมรู้สึกกับ Dunkirk แค่การเข้ามาดูหนังเรื่องหนึ่งเท่านั้นครับแต่ Christopher Nolan ต้องการมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้ชมครับเจ้าตัวบอกว่าคุณภาพของภาพที่จะสามารถทำงานในลักษณะนี้ได้มีเพียง IMAX เท่านั้นครับ เมื่อความต้องการเป็นแบบนั้นนะครับปัญหาก็ตามมาครับปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ ขนาดของกล้อง IMAX ครับมันใหญ่และมีน้ำหนักมากมายมหาศาลจริงๆครับเรียกว่ามากกว่ากล้องปกติที่ใช้ถ่ายหนังหลายเท่าตัวนะครับ ทั้ง Christopher Nolan และฮอยฟานฮอยเตมาผู้กำกับภาพต้องเอากล้อง IMAX ไปถ่ายทำในสถานการณ์ต่างๆอย่างที่บอกครับทั้งบนบกในน้ำรวมจนถึงบนฟ้าบนอากาศครับ พวกเขาต้องพยายามติดกล้อง IMAX เข้ากับห้องควบคุมเครื่องบิน RAF Spitfire แล้วบินมันขึ้นไปบนท้องฟ้าจริงๆครับเพื่อให้การถ่ายทำทั้งหมดดูสมจริงสมจังมากที่สุด เรื่องของการทำงานของโนแลนที่เราเห็นใน Dunkirk นะครับทั้งการใช้ของจริงทำจริงถ่ายจริงรวมไปถึงเรื่องของการใช้กล้อง IMAX ไม่ได้เริ่มต้นที่ Dunkirk เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูงานเก่าๆของผู้กำกับคนนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่า Christopher Nolan มีความพยายามจะถ่ายทอดงานของตัวเองด้วยการใช้กล้อง IMAX มาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ อย่างใน The Dark Knight Christopher Nolan เองก็ถ่ายทำฉากที่มีความยาวประมาณ 20 นาทีด้วยกล้อง IMAX แบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนครับ และก็ในหนังเรื่อง The Dark Knight นี่แหละครับที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อ stand-in ของแอนแฮทเวย์ในชุดแคทวูแมนขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปชนช่างภาพซึ่งกำลังจับกล้อง IMAX อยู่ครับใช่ครับอย่างที่เห็นในภาพกล้องตกลงกระแทกกับพื้นและมีความเสียหายเกิดขึ้นครับอุบัติเหตุครั้งนั้นมันคือความเสียหายมูลค่าประมาณ 500,000 เหรียญสหรัฐครับ ซึ่งการใช้กล้อง IMAX ก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นนะครับหนังในภาคต่ออย่าง The Dark Knight Rises หรือว่างานอย่าง Interstellar เอง Christopher Nolan ก็ถ่ายทำมันด้วยกล้อง IMAX ในบางฉากครับ และใน Interstellar นี่แหละครับที่ Christopher Nolan ให้ฮอยฟานฮอยเตมาผู้กำกับภาพแบกกล้อง IMAX ขึ้นบนบ่าเพื่อถ่ายทำครับซึ่ง Interstellar เรื่องนี้มันคือครั้งแรกครับที่มีคนบ้าพอที่จะแบกกล้อง IMAX แล้วถ่ายทำในแบบของ Handheld ครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของกล้อง IMAX นะครับที่ Christopher Nolan ทำมาอย่างต่อเนื่องในงานของตัวเองครับ เรื่องของความสมจริงกับการใช้ของจริงโนแลนก็ยึดถือมาตลอดครับเจ้าตัวทำงานภาพยนตร์โดยคติที่ว่าอย่างที่บอกครับนักแสดงจะเข้าถึงบทบาทได้มากที่สุดเมื่อพวกเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันควรจะเป็นมากที่สุดพูดง่ายๆแกไม่นิยมใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเลยครับฉะนั้นสำหรับผู้กำกับคนนี้มันต้องเริ่มต้นจากของจริงก่อนอย่างใน The Dark Knight Rises นะครับฉากนี้หลายคนจำได้ครับกับฉากบนท้องฟ้า เขาไม่ได้ถ่ายทำกันบนฉากสีเขียวเหมือนหนังเรื่องอื่นๆนะครับแต่ Christopher Nolan เลือกจะพาเอาทั้งทีมงานและซากเครื่องบินที่เราเห็นในหนังบินทะยานขึ้นไปบนฟ้าเพื่อถ่ายทำกันในสถานที่จริงครับ หรือกระทั่ง ฉากที่เบนวางระเบิดไว้ในสนามอเมริกันฟุตบอล เราเห็นความอลังการงานสร้างในฉากนี้ครับและในการถ่ายทำทีม Production Design ต้องทำงานโดยการสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมาฝังระเบิดเตรียมโครงสร้างของพื้นที่กำลังจะทรุดให้กลายเป็นฉากอย่างที่เราเห็นแบบนี้ครับ หรือกระทั่งอย่างในหนังอวกาศเรื่อง Interstellar เพื่อที่จะให้ได้ภาพอวกาศอย่างที่เราเห็นในหนัง Christopher Nolan เองก็ใช้ทีม Production Design นี่แหละครับสร้างยานอวกาศที่มีขนาดและหน้าตาเหมือนของจริงมากที่สุดขึ้นมาเพื่อใช้ในการถ่ายทำครับ กระทั่งในงานเสียงหรือว่า Sound Effect ของหนังเรื่อง Interstellar เองนะครับเจ้าตัวผู้กำกับเองก็ซีเรียสพอที่จะสั่งให้ทีมเสียงทำเสียง Sound Effect ทั้งหมดที่อยู่ในหนังขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดไมโครโฟนเอาไว้ที่รถแล้ววิ่งตะลุยเข้าไปในไร่ข้าวโพดเพื่อให้ได้เสียงฉากนี้ขึ้นมา ประดิษฐ์ปืนยิงทรายขึ้นมาเพื่อทำเสียงของพายุทะเลทราย และทำกระทั่งซื้อซากเครื่องบินขนาดใหญ่มาครับแล้วนำมันมาเขย่าเพื่อเก็บเสียง sound effect ทั้งหมดมาใช้งานกับเสียงของยานอวกาศ เรียกว่าความพยายามจนแทบจะเกินปกติของ Christopher Nolan มันช่างสอดคล้องกับสิ่งที่ทีมงานเบื้องหลังบอกจริงๆครับว่าสำหรับ Christopher Nolan เองอะไรที่ดีแล้วมันไม่เคยดีพอครับ งานเหล่านี้ผมว่ายืนยันได้แล้วนะครับว่าในฐานะผู้กำกับ Christopher Nolan นั้นมีความสามารถขนาดไหนครับใช่ครับณวันนี้เขาคือผู้กำกับที่มีรายได้สูงที่สุดจากการกำกับหนังเพียงเรื่องเดียวครับอย่างใน Dunkirk นะครับเจ้าตัวได้รับข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่าที่ฮอลลีวูดเคยให้ใครมาครับกับตัวเลขค่าจ้างในการกำกับประมาณ 20 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าราวๆ700 ล้านบาทไทยยังไม่หมดนะครับบวกรวมกับอีก 20% ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 20% ของรายได้จาก Dunkirk ทั่วโลกครับ ตัวเลขนี้ชี้ให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าณวันนี้ Christopher Nolan คือหนึ่งในผู้กำกับแถวหน้าของฮอลลีวูดครับณวันนี้แกอยากได้อะไรอยากใช้กล้อง IMAX แบบไหนได้ใช้แน่นอนอยากจะเอาอะไรมาเข้าฉากเครื่องบินกี่ลำเรือกี่ลำก็เป็นไปได้ครับใช่ครับ Christopher Nolan ที่ตัวเองอยากได้ให้กลายเป็นความจริงได้ครับแต่เชื่อเถอะครับว่านั่นมันไม่ใช่เพราะว่าความต้องการส่วนตัวหรือว่าเพื่อตอบสนองอีโก้ในฐานะผู้กำกับครับมันคือการทำงานในแบบที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็นครับสิ่งที่ยืนยันได้ดีที่สุดก็คือ
Just became irresistible.
หนังขาวดำที่เห็นอยู่นี้คือภาพยนตร์เรื่อง Following งานหนังยาวเรื่องแรกของ Christopher Nolan ในปี 1998 ครับ มันคือก้าวแรกของ Christopher Nolan ในฐานะผู้กำกับอย่างเต็มตัว
I'm here in Rotterdam for the film festival. My film is called Following.
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือ Christopher Nolan นะครับที่กำลังแนะนำหนังเรื่อง Following ของตัวเองในงาน Rotterdam Film Festival ครับโนแลนเริ่มทำหนังเรื่อง Following เรื่องนี้ด้วยทุนเพียงแค่ 6,000 เหรียญสหรัฐเท่านั้นครับ งานที่เจ้าตัวทั้งเขียนบทถ่ายทำกำกับและตัดต่อด้วยตัวเองครับซึ่งใน The Following เรื่องนี้ใช้เวลาในการถ่ายทำนานแรมปีเลยนะครับเหตุผลก็เพราะว่า ทั้งทีมงานทั้งนักแสดงรวมทั้งตัวของ Christopher Nolan เองมีงานประจำทำอยู่ครับทุกคนมารวมกันเพื่อทำหนังเรื่อง Following ได้เพียงแค่วันเสาร์วันเดียวต่อสัปดาห์เท่านั้นครับ ซึ่งตลอดการทำงานตามคำสัมภาษณ์ของโนแลนนะครับมันคือการทำงานที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดซึ่งเกิดขึ้นจากต้นทุนที่มีอย่างจำกัดครับ ทั้งเรื่องอุปกรณ์แสงที่ไม่เพียงพอทั้งเรื่องของการตัดสินใจทำหนังเรื่องนี้ออกมาให้เป็นขาวดำเพราะเขาต้องการลดค่าใช้จ่ายในการทำสีของหนังครับ รวมทั้งเรื่องของอุปกรณ์แสงที่ไม่เพียงพอ Christopher Nolan แก้ปัญหานี้ในฉากที่ต้องถ่ายในตัวอาคารด้วยการให้ตัวละครนั่งใกล้ๆหน้าต่างเอาไว้ครับเพื่ออาศัยแสงธรรมชาติเข้ามาช่วย หรืออย่างอุปกรณ์ประกอบฉากครับโนแลนเองไม่มีกระทั่งเงินที่จะซื้อปืนให้เหมาะสมและสมจริงสมจังครับฉะนั้นเขาจึงให้ตัวละครถือค้อนแทนครับ อย่างอุปกรณ์กล้องที่ใช้ในการถ่ายทำก็เช่นเดียวกันครับตลอดทั้งเรื่องใช้กล้องเพียงตัวเดียวครับเป็นกล้อง 16 มิลลิเมตรแบบนี้แหละครับซึ่ง Christopher Nolan แบกและถ่ายทำมันเองตลอดทั้งเรื่อง งานตัดต่อก็เช่นกันครับโนแลนไม่สามารถตัดต่อหนังเรื่องนี้จากต้นฉบับที่เป็นฟิล์มได้ครับเพราะนั่นจะทำให้ต้นทุนสูงจนเกินไปครับเขาต้องแปลงภาพจากฟิล์มที่ถ่ายทำมาทั้งหมดให้กลายเป็นเทปครับเพื่อลดต้นทุนในการตัดต่อแล้วใช้เครื่อง U-matic แบบนี้ตัดต่อหนังจนเสร็จก่อนที่จะแปลงทั้งหมดกลับไปเป็นฟิล์มเพื่อเข้าโรงฉายครับ Christopher Nolan เล่าเอาไว้นะครับว่าในการทำงานเรื่อง Following มันสอนอะไรให้เขามากมายมหาศาลจริงๆครับทั้งเรื่องของการจับกล้องเองที่ช่วยให้เขาพัฒนาเรื่องของการคิดการมองช็อตต่อช็อตการคิดภาพต่อภาพได้ครับมากกว่าการนั่งมองภาพจากมอนิเตอร์อย่างที่ผู้กำกับปกติทำกันครับหลังจาก Following จบไปประมาณ2ปีนะครับ Christopher Nolan หาทุนได้เพิ่มมากขึ้นครับ
I guess I've already told you about my condition.
หนังเรื่อง Memento เรื่องต่อมาก็เลยมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นครับเขาใช้ต้นทุนประมาณ9ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและใช้เวลาเพียงแค่25วันเท่านั้นครับในการถ่ายทำแต่เรื่องตลกก็เกิดขึ้นครับเพราะว่า Christopher Nolan ต้องใช้เวลากว่า6เดือนครับในการอธิบายกับผู้จัดจำหน่ายว่างานเรื่อง Memento ของพวกเขามันคืออะไร และหนังเรื่อง Memento ทั้งเรื่องนะครับตั้งแต่ต้นทางจนถึงตัดต่อเสร็จถูกทำเสร็จสิ้นทั้งหมดในอังกฤษนะครับก่อนที่โนแลนจะหอบเอา Memento ไปขายในตลาดอเมริกาครับซึ่ง Christopher Nolan เองยอมรับครับว่า6เดือนนั้นมันคือแรงกดดันมหาศาลจริงๆครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับทั้ง Following และ Memento ถึงแม้จะไม่ได้กลายเป็นหนังระดับซุปเปอร์ฮิตนะครับแต่หนังทั้งสองเรื่องนี้แหละครับที่ไปเตะตาผู้สร้างทำให้ Christopher Nolan ได้โอกาสหลังจากนั้นตามมาครับ ทั้งถูกตามตัวให้ไปกำกับ Insomnia หนังที่มีทั้งโรบินวิลเลียมส์และอัลปาชิโนอยู่ในเรื่องเดียวกัน เจ้าของบทประพันธ์เรื่อง Prestige เองอย่างคริสโตเฟอร์ไพรส์ก็เป็นคนระบุเองครับว่าอยากจะได้ผู้กำกับ Following กับ Memento มาเป็นคนดูแลหากหนังสืองานเขียนของเขาจะกลายเป็นภาพยนตร์ ถึงแม้ว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับจะทำให้เรารู้สึกว่าทั้ง Following และ Memento มันคือใบเบิกทางชั้นดีในฐานะผู้กำกับของ Christopher Nolan ครับแต่ความเป็นจริงแล้วความคิดของผู้กำกับคนนี้ต่อการทำหนังแต่ละเรื่องมันต่างจากนั้นไปครับเพราะสำหรับ Christopher Nolan เองเจ้าตัวไม่เคยมองหนังของเขาเรื่องไหนเป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จและมีโอกาสได้ทำงานเรื่องต่อไปครับแกบอกเพียงแค่ว่าแกคิดอยู่เสมอครับว่าการทำหนังนั้นมันต้องสนุกกับเรื่องที่ทำอยู่เท่านั้นครับอนาคตจะเป็นอย่างไรปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป ซึ่งนั้นไม่ใช่แค่วิธีคิดอย่างเดียวนะครับวิถีของการทำงานก็เช่นเดียวกันครับการทำงานและวิธีคิดของ Christopher Nolan ไม่ใช่เรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดทันสมัยที่สุดเท่าที่ควรจะเป็นนะครับแต่เขาเลือกจะใช้อะไรก็ตามที่เหมาะสมจะเล่าเรื่องราวที่เขาอยากจะเล่าให้มากที่สุดครับ และสำคัญที่สุดสำหรับ Christopher Nolan ในฐานะผู้กำกับ เขาเลือกจะควบคุมทุกภาพ ควบคุมทุกการทำงานในการถ่ายทำด้วยตัวของเขาเองครับ เป็นที่รู้กันครับว่าผู้กำกับคนนี้กำกับงานของตัวเองทุกฉากทุกตอน และมีบันทึกไว้ชัดเจนครับว่าผู้กำกับอย่าง Christopher Nolan จะไม่มีการใช้กอง2หรือว่า Second Unit ครับทุกฉากทุกการแสดงไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนครับ มันต้องผ่านการควบคุมและสายตาของเขาทั้งหมดครับ ซึ่งเหตุผลหลักก็คงไม่ใช่เพราะว่า Christopher Nolan ไม่เชื่อใจใคร หรือผู้กำกับคนนี้เต็มไปด้วยความอหังการแต่อย่างใดนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ Christopher Nolan ให้เกียรติตำแหน่งผู้กำกับของตัวเองด้วยการทำงานอย่างเต็มที่ ให้เกียรติผลงานของตัวเองด้วยการใส่ใจมันแบบทุกตารางมิลลิเมตร และที่สำคัญเขาให้เกียรติผู้ชมของเขาด้วยการใส่ความตั้งใจแบบเกิน 100% ลงไปในผลงานทุกเรื่อง และนี่แหละครับคือความสำเร็จที่ไม่ได้มีสูตรสำเร็จอะไรสำหรับผู้กำกับอย่าง Christopher Nolan ครับ
ครับ
ไป
ก็
สี่ทุ่ม28 นาที
พอดีไปโฆษณา
นึกว่ากลับบ้าน
คุณจะพอ